ถามพี่นะคะส่วนตัวว่าทำไมเราจะต้องมีการวางแผนทางการเงิน คำพูดที่ดูสวยที่สุดเลยของพี่ก็คือว่า ทุกคนต้องการอิสรภาพทางการเงิน ชีวิตจะอยู่อย่างมีความสุขหรือมีคุณภาพเนี่ย ต้องมีปัจจัย4ที่สมบูรณ์ แต่ก่อนที่จะได้มาซึ่งปัจจัย4ที่สมบูรณ์เนี่ยปัจจัยแรกที่เราต้องมีก็คือ การบริหารจัดการเรื่องเงินที่เราจะได้มาซึ่งปัจจัย4เรื่องนี้เนี่ยมันจะตอบโจทย์หลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราสามารถจะกำหนดอนาคตของตัวเองได้ เราสามารถบริหารความเสี่ยงของเราได้ในการใช้เงิน โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ สิ่งที่เขาต้องการที่สุดก็คือความสุขในชีวิต แต่การได้มาซึ่งความสุขในชีวิตก็ต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญ เพราะฉะนั้นความสุขของในความหมายของพี่ที่แท้จริงก็คือว่า ทำยังไงให้เราสามารถที่จะดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพได้ ถ้าเราวางแผนอย่างเหมาะสม เรื่องอย่างนี้จะไม่กดดัน เราจนเกินไป ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างที่ทุกน้องต้องการได้ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเรามีความมั่นคงกับชีวิตมากขึ้น เราปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระกับการใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการได้มากขึ้นค่ะ การวางแผนทางการเงินทำยังไงนะคะ ถ้ามาคุยกันจริงๆถามว่าทำยังไง เอาเป็นว่าสมมติเราเริ่มมีเงินนะคะ เริ่มมีรายได้ เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการแบ่งเงินละ ส่วนหนึ่งแน่นอนเราต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเรายังไม่มีภาระอะไรเลยเนี่ย ออมได้ออมไปก่อนเลย 30% แล้วที่เหลือเอาไปใช้จ่าย คราวนี้ง่ายที่สุดคือในส่วนซึ่งเป็นค่าใช้จ่าย เราต้องมาวางแผน ทำเหมือนสมุดบัญชีของตัวเองเลย บัญชีรายรับ รายจ่าย ถ้าเกิดเราทำบัญชีนี้ได้เนี่ยรายจ่ายเราจะรู้เลย เราจ่ายอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายประจำ ค่าใช้จ่ายไม่ประจำ เพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกเราเลยว่า บางทีเราใช้เงินเกินเนี่ย เราไปลดจุดไหนได้บ้างในแต่ละจุด นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นแล้วเราว่าเราจะใช้เงินอย่างไร ทั้งรายรับรายจ่ายของเรา มันก็จะสัมพันธ์กัน ไม่ให้ใช้เกินขอบเขตที่ควรจะเป็นนะคะ สิ่งสำคัญมากคืออย่างเมื่อกี้ที่พูดก็คือว่าเราต้องคิดที่จะออมก่อนที่จะใช้ เพื่อที่จะเอาไปลงทุน ลงทุนจริงๆต้องบอกว่ามีลงทุนได้หลายหลากมากนะคะ วิธีการง่ายๆของการลงทุนนะคะ ที่เราส่วนใหญ่ต้องการเห็น เพราะมันเป็นการขจัดปัญหาอื่นๆออกไปได้เยอะเลยก็คือการลงทุนแบบ DCA DCA คืออะไรนะคะ DCA ก็คือ Dollar Cost Average การลงทุนแบบสม่ำเสมอ ถามว่าประโยชน์ของ DCA คืออะไรนะคะ DCA เนี่ยนอกจากจะเป็นการสร้างวินัยในการลงทุนแล้ว แต่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสะดวกกับนักลงทุนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเอง แล้วเอาบัญชีของเราไปผูกกับบัญชีการลงทุนนะคะ แล้วให้เงินของเราที่ได้มาแต่ละเดือนเนี่ยมีการทำออโต้ตัดจ่าย ในการลงทุนไปเลย คราวนี้ลงทุนอะไร เดี๋ยวเราก็ไปเลือกแล้วว่าจะลงทุนกองทุนประเภทไหนบ้าง เราไม่จำเป็นต้องลงเยอะ เราอาจจะเริ่มต้นลงทีละนิด แล้วเราคิดว่าลงทุนทีละนิดไม่พอละค่อยเพิ่มสัดส่วนในการลงทุนอันนี้เพิ่มได้ คราวนี้ถามว่าอ้าวระหว่างทางเนี่ยที่มันมีการขึ้นการลงของมูลค่าของการลงทุนเนี่ย มันจะมีความเสี่ยงหรือเปล่า จริงๆต้องบอกว่าวิธีการนี้ดีกว่า การที่เราจะไปเลือกลงทุนในแต่ละช่วงของเวลาด้วยซ้ำไป เพราะว่าอันนี้มันเป็นการทยอยลงทุน เพราะฉะนั้นมันจะมีต้นทุนที่บางทีอาจจะถูกมาก บางทีก็อาจจะแพงบ้าง แต่โดยค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นเงินลงทุนที่มีมูลค่าที่เหมาะสม มากกว่าที่จะใช้เวลาหรือจับจังหวะในการลงทุนค่ะ DCA นอกจากจะเป็นการทยอยการลงทุนในแต่ละเดือนแล้วนะคะ ในหมวดปกติแล้วยังมีประโยชน์ในเรื่องของประโยชน์ทางภาษีด้วย กองประโยชน์ทางภาษี ปัจจุบันเรามี RMF SSF แล้วก็ไทย ESG ถามว่ากองเหล่านี้มีประโยชน์กับใคร มีประโยชน์กับมนุษย์เงินเดือนนะคะ แล้วก็มีประโยชน์กับใครก็ตามที่มีภาระ ต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดา แล้วการใช้ DCA เป็นตัวช่วยหมายความว่า เราสมมติว่าเรามี รายได้ที่จะต้องเสียภาษีก้อนหนึ่งเนี่ย เราก็เอาก้อนนี้มาเฉลี่ย ให้ตัด DCA ในแต่ละเดือนเท่าๆกันนะคะ ตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถบริหาร ประโยชน์ทางภาษีทางด้านรายได้บุคคลธรรมดาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการทำสม่ำเสมอ บริหารต้นทุนของการลงทุนได้อย่างดีค่ะ เงินลงทุนเนี่ยปัจจุบันมีหลายกองมากนะคะที่ เราสามารถเริ่มต้นลงทุนได้ตั้งแต่บาทเดียว ซึ่งถามว่าน้อยน้อยนะ คือให้สิทธิ์ทุกคนพูดง่ายๆนะคะ และสิทธิ์นี้จริงๆถามว่าเราก็ต้องถามตัวเองว่า อยากจะออมเท่าไหร่ในแต่ละเดือน เพราะว่าจริงๆกองทุนมันมีความยืดหยุ่นมาก และแต่ว่าเราจะเลือกลงทุนที่เหมาะสมกับกำลังเงินที่ตัวเองสามารถ ทำมาหาได้ในแต่ละเดือนสำหรับกองที่เราคิดว่าเหมาะสมกับการทำ DCA สำหรับลดหย่อนภาษี จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่ม SSF นะคะ เรามองว่ากองทุนเปิด KTAM World Equity Fund ชนิดเพื่อการออม ซึ่งเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นปัจจัยพื้นฐานดี มีความผันผวนต่ำ โดยลงทุนในหุ้นที่อยู่ในประเทศพัฒนาแล้วเป็นหลัก รวมถึงกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ สำหรับกอง RMF นะคะ แนะนำกองทุนเปิดกรุงไทย หุ้น High Dividend เพื่อการเลี้ยงชีพ เน้นการลงทุนในหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ที่มีปัจจัยพื้นฐานดี มีประวัติการจ่ายปันผลที่ดีสม่ำเสมอ และกองทุนนี้นะคะ ยังได้รับรางวัลกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพยอดเยี่ยมปี 2024 ประเภทตราสารทุนจาก Morningstar ด้วยนะคะสำหรับไทย ESG นะคะ กองที่เราแนะนำจะเป็นกองทุนเปิดกรุงไทย ESG A Grade 70-30 ชนิดไทยเพื่อความยั่งยืน เน้นการลงทุนในหุ้นที่มี ESG Rating ในตลาดหลักทรัพย์ ระดับ A ขึ้นไป โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า 70% ของ NAV หรือมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน และตราสารหนี้กลุ่มความยั่งยืนโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่เกิน 30% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนค่ะ อยากฝากบอกถึงนักลงทุนทุกคนนะคะว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่อง ไม่สำคัญ แต่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ เมื่อกี้อย่างที่พูดตอนต้นเลยว่าไม่ใช่ปัจจัย5นะจริงๆมันคือปัจจัยที่1เวลาเราเริ่มมีรายได้เป็นของตัวเองไม่ได้พึ่งคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ย อันนี้คือปัจจัยแรกที่เราต้อง ช่วยเหลือตัวเองเพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัย4เพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลสุขภาพทางการเงินของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ มากๆสำหรับตั้งแต่คนเริ่มทำงาน จนกระทั่งถึงวัยใกล้เกษียณเพราะเราถือว่าหลังเกษียณแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะมีรายได้น้อยลง หรืออาจจะไม่มีรายได้เลย อยากจะเชิญชวนนักลงทุนทุกท่านนะคะ ถ้าไม่อยากเคว้งคว้าง ในอนาคต และอยากเป็นคนที่อยู่อย่างมั่นคงวันนี้จดลงไปเลยนะคะว่า เราต้องเริ่มลงทุนแล้ววันนี้ เวลานี้ อย่าใช้คำว่าจะ เพราะความว่าจะ มันก็จะจะไปเรื่อยๆไม่มีคำว่าจบ ค่ะ
คำเตือน กองทุน KT
WEQ SSF.
มีความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนโดยดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนของกองทุนรวมเพื่อการออม กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ กองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ทั้งนี้หากลงทุนไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กรมสรรพากรกำหนด อาจต้องคืนสิทธิประโยชน์ทางภาษีและเสียเงินเพิ่ม